อุ้ยมึงลงมาคุย
รองผู้กำกับสสนธัญบุรีเนี่ย
อันนี้คือปัญหาที่หนูถามคือพี่ถุยน้ำลายหนูล้างเนี่ย มันมันมันมีปัญหาไหมคะ
มันใช่น้ำลายเหรอมันเป็นขี้นกไหม
ไม่ใช่ค่ะ
กูตำรวจ รู้จักเขาปะเนี่ย เดี๋ยวกูยิงแม่ง
หน้าร้าน
มันถนนสาธารณะนะ
อุ้ยมึงมึงเอากฎหมายที่มึงเรียนคุยกับเขาเรื่องสาธารณะที่หน้าบ้าน
เฮ้ยเรียกกูมึงเหรอเดี๋ยวกูยิงเลยเว้ย
คุยกับอุ้ยเขาไม่คุยกับเธอ
มึงรู้ป่ะเนี่ยกูใครเนี่ย กูรองผู้กำกับธัญบุรีนะเว้ย พูดจาดีๆนะเว้ย
ลงมาคุยกับเขาเล็ก
มีปัญหาป่ะเนี่ย มีมีปัญหาอะไรกับผมไหม
มีมีปัญหาอะไรคะ
เนี่ยเนี่ยผู้หญิงนะครับมีปัญหาอะไรผมไหม
หนูถามว่าพี่ถุยน้ำลายเนี่ยหนูขอล้างหน่อยเนี่ยเพราะอะไรพี่ถึงถุยหน้าร้าน
เมื่อกี้พูดอะไร
หนูพูดกับผัวค่ะไม่ได้พูดกับพี่
มีบันมีบันทึกนะ
หนูพูดกับผัวบอกอุ้ยมึงลงมาคุย
รองผู้กำกับสสนธัญบุรีเนี่ย
อันนี้คือปัญหาที่หนูถามคือพี่ถุยน้ำลายหนูล้างเนี่ย มันมันมันมีปัญหาไหมคะ
มันใช่น้ำลายเหรอมันเป็นขี้นกไหม
ไม่ใช่ค่ะหนูนั่งอยู่หนูนั่งอย่างเงี้ยหนูเห็นพี่ถุยเลยหนูเปิดกล้อง
ไอ้สัตว์
ไม่ต้องไม่ใช่ค่ะหนูพูดถึงว่าพี่อ่ะ
เฮ้ยมึงเป็นมึงเป็นอะไรเนี่ย
หนูไม่ได้เป็นอะไรหนูแค่บอกว่าหนูแค่บอกว่าพี่
เสพปะเนี่ย
หนูแค่บอกว่าพี่ไม่น่าถุยแค่นั้นเอง
เดี๋ยวแล้วไว้ก็รอจบว่า ว่าตีเลย
หนูไม่ได้กวนตีน
มึงมึงเสพเปล่า
ไม่เสพค่ะหนูเที่ยวได้นะหนูไม่ได้เสพนะหนูเที่ยวได้แต่หมายถึงว่าหนูไม่นี่
ไอ้ มึงทำกระสุนมากนะ มึงเป็นคนปะเนี่ย กูตำรวจ รู้จักเขาปะเนี่ย เดี๋ยวกูยิงแม่ง น้อง พี่จะบอกนะถ้านิสัยแบบนี้นะอยู่ไม่รอดนะ เนี่ย
ใช่พี่ให้มันจบไปผมจะไม่พูดอะไรมาก ไม่ว่าจะใหญ่โตเป็นไหนผมไม่รู้หรอกผมไม่สนหรอก
เอา เอาอีกคนนึง
ไม่ใช่เอาให้มันจบไปผู้คงกลับผมไม่สนหรอกมันคนเหมือนกัน
มันถนนสาธารณะ นี่มึงแรงเห็นไหมอ่ะ
ถ้าผมบอกอยู่ให้มันจบไป
แล้วมาบอกกูบ้วนน้ำลายบ้าเปล่า
ผมบอกให้มันจบไปขึ้นรถแล้วก็ไป บอกว่าให้ขึ้นรถแล้วไป
ไปจบก็คือจบ
เออแล้วมึงเข้ามาเบียดบ้านกูเนี่ย
บ้านแล้วเขาก็มาทำเขา
ไม่เอาคอนแบ็ค
ครับร้านไอติมอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้ครับ
อ๋อร้านจะอยู่ตรงนี้เลย
ครับร้านอยู่ตรงนี้เลย แล้วเขาก็ถุยตรงนี้ครับถุยตรงนี้
หน้าร้านเราเลย
ครับ ก็ใช่ครับ แฟนก็คือแบบว่าเดี๋ยวลูกค้าอื่นเขาจะมาซื้อมาอะไรเพราะเขาก็ต้องรีบมาล้างครับ
มันดูน่าเกลียด
น่าเกลียดจริงครับเสลดขาวแบบ เลยครับเสลดอะ
แล้วเขาก็ทำอะไรมาซื้อของบ้าง
เห็นแฟนเขาวิ่งลงไปฝั่งนู้นครับ น่าจะไปซื้อของฝั่งนู้น ครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าซอยอะไร
หน้าหมู่บ้านพฤกษาหนึ่ง ครับ อยู่หน้าหมู่บ้าน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะ
เมื่อวันที่ยี่สิบแปดค่ะ ตอนเย็นตอนช่วงห้าโมงสิบเจ็ดประมาณนั้นนะคะ
อือฮึ
เอ่อมีรถสีขาวอะค่ะ ตามทะเบียนที่หนูลงอะเนาะสาม ทอเท่าพอพาน เจ็ดเจ็ดหกแปดเขามาจอดหน้าหน้าหน้าบ้านแล้วทีเนี้ยเขาได้มีการแบบว่าลงมาลงมาจากรถอะค่ะ มาถุยน้ำลายตรงหน้าร้านเรา ซึ่งแต่หนูว่าไม่ได้พูดกับเขาไม่ได้บอกเขาด้วยว่าเขาทำผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยเดินเอาน้ำอะไปล้าง ไปล้างน้ำลายที่เขาถุย แต่พอดีกระป๋องแรกอะมันไม่พอเพราะว่าหนูหนูเอาไปแค่นิดเดียว แล้วหนูก็มามามาเปิดน้ำอีกนิดนึง พอกลับไปที่เดิมอะค่ะ กลับไปที่ที่เราจะล้างอะเขาก็เลยถามหนูว่า มึงมีปัญมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หนูก็บอกอ๋อหนูไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะพี่ แต่ว่ามันหน้าร้านหนูอะพี่ไม่สมควรถุยมันสกปรก เออนั่นแหละแล้วเรื่องก็เกิดแล้วเขาเขาก็บอกว่าเขาอะ เป็นเป็นตำรวจนะกูอะลองรู้จักกูไหมกูอะรองผู้กำกับสภ.ธัญบุรีก็พูดกับหนูมาประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็แบบเดี๋ยวกูยิงแม่งเลยหนูก็เลยรีบขึ้นไปเรียกแฟน เรียกแฟนลงมา ว่าเธอเขามีเรื่องลงลงมาหน่อย แต่ว่าแฟนอะมามายืนฟังสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ว่าเขาด่าหนูอะไรเงี้ย
ก็ได้
ด่ามาแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวกูยิงแม่งเลยอะไรเงี้ยมึงใครเนี่ยสถุนคือด่าหนูแบบเนี้ยค่ะ
ก็เดินไปเอา
แล้วก็แบบจะเดินเข้าไปหยิบปืนพอจะเดินเข้าไปหยิบปืนอ่ะ
ประตูหยิบอะไรไม่รู้ในรถ
แฟนเขาอ่ะแฟนของทางคนที่แอบอ้างเป็นตำรวจเขาก็ดึงไว้แบบว่าพี่ใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตามตามที่เขาห้ามกัน แต่ครั้นี้ครั้นั้นเขาไม่ยอมคือเขาจะใส่หนูให้ได้เลยเขาก็ด่าด่าจนแฟนออกมา แฟนก็เลยออกมา พูดตามในคลิปเลยค่ะ
เลยครับพอดีแฟนผมไปเรียกผมลงมา เขาก็ด่าแฟนผม ผมก็ยืนกับแฟนผมยืนฟังเขา แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวกูยิงแม่งเลย เฮ้ยเอาปืนแบบแบบพูดแบบเหมือนประชดนะครับไปไปเอาปืนไปแล้วเขาก็เดินไปนะครับเปิดประตูรถเขาเลยแล้วเมียเขาก็รีบแบบวิ่งมาดึงแบบ ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีจริงหรือไม่มีจริงครับ แต่ผลท้ายเขาออกมาก็ไม่มีมีแต่โทรศัพท์เขาสีดำก็เน็ต
เคาะเคาะมา น้องช่วยดูใกล้ ลองลองดูดิ มีไหม
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ